โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลารางที่สองเดินเดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลารางที่สองโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถที่กำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบในชานชาลารางที่สองเป็นขบวนรถโดยเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ ยืนชิดขอบชานชาลารางที่สองโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
มันลงไหนเหรอ
โปรดทราบที่นี่สถานีลพบุรีที่นี่สถานีลพบุรีก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลารางที่สองเป็นขบวนรถ
ผู้โดยสารด้านบนลงก่อนนะครับ
เร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสาร
ถ้าเดินข้างในนะครับ
ที่จะขึ้นไปบนขบวนรถกรุณารอให้ท่านผู้โดยสารที่อยู่ด้านบนลงมาก่อน ท่านอย่าเพิ่งเดินสวนขึ้นไป เพราะจะเกิดการล่าช้าของขบวนรถได้ และขอความกรุณาท่านผู้โดยสารเนื่องจากวันนี้ขบวนรถหนาแน่น ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารกระจายกันขึ้นให้ทั่วทุกตู้
เดินข้างในเลยนะครับเดินข้างในเลย
และกรุณาเดินเข้าไปด้านในของขบวนรถท่านผู้โดยสารที่อยู่ด้านล่างจะได้เดินขึ้นไปใช้การโดยสารบนขบวนรถได้
เดินข้างในเลยครับเดินข้างในเลย อ่าพี่พี่รปภ เดี๋ยวขอยืมโทรศัพท์ไป ผู้โดยสารตู้สามนะครับผู้โดยสารตู้ที่สามที่เป็นตั๋วยืนนะครับ ตั้งแต่เลขที่หนึ่งถึงเลขเจ็ดสิบสองนะครับลุกให้เด็กนักเรียนนะครับ เลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดสิบสองนะครับตู้ที่สามนะครับลุกให้เด็กนักเรียนนะครับ ค่อยๆเข้าไปลูกเดินเข้าไปเดินเข้าไป สัมภาระเดี๋ยวขึ้นข้างบน ค่อยๆเข้าไปครับ
เดินเข้าในเลยเดินเข้ามาก่อนเดินเข้ามาก่อน
เลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดสิบสองนะครับเลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดสิบสอง
เดินเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปเลย ลูกค้ายังเยอะครับ
แน่นเลยนะพี่ เยอะเลย แจ้งตั้งแต่แรกแล้วนะเนี่ย แจ้งแล้วก็ไม่รู้ บอกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วบอกว่าเดี๋ยว
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารที่ยืน อยู่ที่ทางเข้าประตูกรุณาเดินเข้าไปด้านใน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่น้องนักเรียนเพื่อที่จะขึ้นไปใช้การโดยสารบนขบวนรถได้ โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่ยืนอยู่ทางเข้าประตูกรุณาขยับเข้าไปด้านใน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่น้องนักเรียนที่จะขึ้นใช้การโดยสารบนขบวนรถ ขอขอบพระคุณที่ให้ความร่วมมือ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลารางที่สอง เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีลพบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสาร ที่สถานีหนองโดนบ้านหมอท่าเรือเป็นสถานีต่อไปค่ะ สถานีรถไฟลพบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทางขอให้ท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพที่นี่สถานีลพบุรีขอบคุณค่ะ